นักเขียนบ้านนา ขอเสนอนิยายสั้นเรื่อง อุ้มรักนางโจร เขียนโดยชนภัทรให้เสียงโดยสวนี ก่อนจะไปฟังนิยาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกความเคลื่อนไหว คลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร และขอเชิญอุดหนุนผลงานเรื่องอื่นๆของชนภัทรได้ที่ mebmarket.com นะคะ อุ้มรักนางโจร เขียนโดยชนภัทร คำโปรยปก เพราะต้องการตอบแทนบุญคุณที่คริสโตเฟอร์ดันเต้ มหาเศรษฐีม่ายหนุ่มเนื้อหอมยื่นมือเข้ามาช่วยชีวิตแม่เอาไว้ อุสมาจึงต้องกระโจนลงมาร่วมในแผนการของเขา ยอมเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาเป็นผู้หญิงรับจ้างของเขา ไกลถึงโคเปนเฮเกน มิใช่เพียงเพื่อรองรับความปรารถนาทางกายของเขาเพียงอย่างเดียว แต่เพื่อมีลูกให้เขาแลกกับความสุขสบายของแม่ในอนาคต หากเมื่อได้อยู่กินกับเขา หัวใจกลับถลำรักจนยากจะถอนคืน เธอจะทำเช่นไร เมื่อรู้ทั้งรู้ว่าเขาไม่มีทางเปลี่ยนใจมารักเธอได้ และที่สำคัญ เธอกำลังจะมีลูกกับเขา ตอนที่หนึ่ง งานเลี้ยงฉลองการลั่นระฆังวิวาห์คราคร่ำไปด้วยญาติสนิทมิตรสหายที่ต่างมาร่วมเป็นสักขีพยานแห่งรักของคู่บ่าวสาว ต่างคนต่างแต่งกายหรูหรา สวมเครื่องประดับเลอค่า ล้อแสงไฟวูบวาบ เสียงสนทนากันดังผสานกับเสียงดนตรี บรรเลงเพลงรักคลาสสิกหวานแวว กลางฟลอร์เต้นรำ คริสโตเฟอร์ ดันเต้ ชายหนุ่มเจ้าของเรือนผมสีทอง ตัดกับผิวขาวจัด สวมสูทสีครีมกำลังประคองอาคาเซีย ผู้หญิงที่สวยที่สุดในค่ำคืนนี้ ชุดเจ้าสาวสีขาวบริสุทธิ์อันประกอบด้วยตัวเสื้อเกาะอกเว้ารูปหัวใจ กับกระโปรงยาวทิ้งชายลากยาวไปตามพื้น ตัดกับเรือนผมสีน้ำตาลทองภายใต้เวลประดับเพชรพราวระยับ ทำให้เธอกลายเป็นเจ้าหญิงแสนงาม เป็นที่ชื่นชมของเจ้าบ่าวหนุ่ม มือแข็งแรงโอบไหล่เนียนนุ่มละมุนมือเอาไว้หลวมๆอีกมือโอบประคองเอวคอดกิ่วเอาไว้อย่างทนุถนอม ในตาสีคริสตัลบลูคู่นั้นสบประสานกับในตาสีอำพันคู่งามไม่วางตา วันนี้คุณสวยมากรู้ไหมอาคาเซีย เธอกระตุกยิ้มมุมปาก ยิ่งพาให้ริมฝีปากแต่งแต้มด้วยลิปสติกสีชมพูหวานอวบอิ่ม ชวนมองน่าประทับจุมพิตเหลือเกิน คุณก็ชมฉันอย่างนี้ทุกวันไม่เบื่อบ้างหรอคะ
ไม่ ตรงกันข้ามผมกลับยิ่งรักคุณมากขึ้นทุกวัน
เพราะคุณปากหวานอย่างนี้นี่ไง ผู้หญิงสาวๆสวยๆทั่วโคเปนเฮเกนถึงได้หลงใหลคุณ พอรู้ว่าคุณแต่งงานกับฉัน ถึงได้อกหักกันทั่วบ้านทั่วเมือง
คงไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ ผมก็แค่ผู้ชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ไม่เคยคิดด้วยซ้ำว่าคุณจะสนใจผม จนได้แต่งงานกันในวันนี้
การสนทนาระหว่างการดำเนินไป พร้อมๆกับบ่าวสาวเคลื่อนกายไปตามจังหวะเพลงเนิบช้า แต่แล้วสิ่งที่คริสโตเฟอร์ไม่เคยคาดฝันมาก่อนก็เกิดขึ้น เมื่อเสียงปืนนัดหนึ่งกำปั้นดังขึ้น อานุภาพของมันพาให้แก้วหูของเขาลั่นเปรี้ย หัวใจทั้งดวงแหลกสลายลงในวินาทีนั้น จักษุประสาทรับภาพเจ้าสาวแสนงามเบิกตาโพลง ริมฝีปากอ้าค้าง มือที่โอบเอวเธอเอาไว้นั้น สัมผัสได้ถึงความข้นเหนียวของโลหิตซึมออกมาจากแผ่นหลังของเธอ เปิดชุดเจ้าสาวเป็นวงกว้างขึ้นเรื่อยๆ
อาคาเซีย
น้ำเสียงทุ้มพร่าสั่น ยามประคองร่างที่ค่อยๆทรุดลงในอ้อมแขน ก่อนที่ลมหายใจสุดท้ายของเธอจะปลิดปลิวไป โดยที่เธอไม่มีโอกาสได้ร่ำลาเขาเลยแม้แต่คำเดียว
ไม่นะอาคาเซีย
เสียงของเขาเองดังสะท้อนก้องกลับไปกลับมาจากทุกทิศทุกทาง ราวกับว่ามันดังอยู่ในกะโหลกศีรษะของเขา พาให้ร่างทั้งร่างผุดลุกขึ้นนั่ง หายใจหอบแรงคล้ายเหน็ดเหนื่อยจากการวิ่งมาเป็นระยะทางไกล เหงื่อเม็ดเล็กๆ ผุดพรายขึ้นเต็มหน้าผาก นับเป็นเวลาหลายคืนติดต่อกันมาเป็นระยะเวลาหลายปี ที่คริสโตเฟอร์ต้องเผชิญกับฝันร้ายที่ตามหลอกหลอนจนต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก และไม่อาจข่มดวงตาแข็งค้างนั้นให้หลับลงได้กระทั่งเช้า คริสโตเฟอร์ลุกจากเตียงมาเปิดสวิตช์ไฟตรงผนังด้านหนึ่ง ความสว่างจากหลอดฟลูออเรสเซนต์สาดจ้าไล่ขับความน่ากลัว และเงื้อมเงาแห่งอดีตให้มลายไปจนสิ้น เขาสาวเท้าเรื่อยๆมายังโต๊ะเขียนหนังสือ หย่อนกายลงบนเก้าอี้บุนวมนุ่ม มือแข็งแรงหยิบหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมาพลิกเปิด หวังให้ตัวอักษรมากมายอัดแน่นอยู่ภายใน ช่วยผ่อนคลายความร้อนรุ่มในอก เขาใช้เวลาที่เหลืออีกค่อนคืนไปกับตัวอักษรตรงหน้า กระทั่งแสงอาทิตย์ส่องลอดม่านหน้าต่างสีทึบเข้ามาภายในห้อง จึงวางหนังสือลงที่เดิม แล้วลุกเดินเข้าห้องน้ำ ใช้เวลาเพียงไม่ถึง 20 นาทีดี คริสโตเฟอร์ก็อยู่ในชุดสูทสีเทา ผูกเนคไทกว้าง ลายตารางเล็กๆ พร้อมสำหรับการไปทำงาน ดวงหน้าเกลี้ยงเกลาหลังโกนไรหนวดเคราเขียวจางๆออกไป ทำให้เขายังคงดูเหมือนหนุ่มน้อยไม่ต่างจากเมื่อ5 ปีก่อนเลย ทันทีที่คริสโตเฟอร์หย่อนกายลงบนเก้าอี้ด้านหนึ่งของโต๊ะอาหาร มิสซิสดอลเทอร์ แม่บ้านเก่าแก่ของบ้าน ดันเต้ก็ยกกาแฟกับแซนด์วิชทูน่ามาเสิร์ฟตรงหน้า เขาพยักหน้าน้อยๆ เลื่อนสายตามองเก้าอี้สี่ห้าตัวที่แต่เดิมนั้น เคยมีมิสเตอร์เดวิดและมิสซิสคริสติน่านั่งชวนเขาคุยถึงเรื่องสัพเพเหระที่ได้จากการดูข่าวเช้าร่วมกัน แต่เมื่อพ่อกับแม่ของเขาต่างลาออกจากงานแล้วย้ายไปใช้ชีวิตสงบสงบในฟาร์มเล็กๆที่เมืองโฮบิก เขาก็อยู่ในบ้านหลังนี้เพียงลำพัง เขายอมรับว่าตนเองเป็นผู้ชายขี้เหงา ไม่ชอบความโดดเดี่ยวที่เกาะกุมอยู่รายรอบหัวใจเอาเสียเลย หากความรู้สึกนั้นก็อยู่กับเขาได้ไม่นาน เมื่ออาคาเซียก้าวเข้ามา เธอนำความสว่างสดใสเข้ามาสู่หัวใจอันเปลี่ยวเหงาของเขา กว่า3 ปีที่เธอใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเขานั้น ช่างเป็นช่วงเวลาที่เขามีความสุขเหลือเกิน สุขจนเขาไม่เคยเผื่อใจเอาไว้เลยว่า วันหนึ่งจะต้องสูญเสียเธอไปตลอดกาล เมื่อไม่มีเธอ ความเปลี่ยวเหงาก็เข้ามาเกาะกุมหัวใจเขาอีกครั้ง และมันรุนแรงกว่าเมื่อแรกเสียอีก ยิ่งเห็นเพื่อนๆต่างมีครอบครัวที่สมบูรณ์ พ่อ แม่ ลูก ชีวิตพ่อม่ายเมียตายอย่างเขาก็ยิ่งโดดเดี่ยว ครั้นจะหาผู้หญิงชั่วคราวมาคลายเหงาให้ถึงบ้าน เขาก็รักอาคาเซียเกินกว่าจะพาผู้หญิงคนอื่น มาซับรอยอดีตในใจเขาออกไปได้ ทางเดียวที่จะช่วยผ่อนคลายความเหงาออกไปได้ จึงเป็นการทุ่มเทเวลาให้กับงานในบริษัทเดินเรือที่เขาสานต่อกิจการจากบิดา และตามกำหนดเวลาที่วางไว้ วันนี้เขาจะต้องบินไปยังประเทศไทย เพื่อกลับไปดูการดำเนินงานในบริษัทลูกข่าย ที่เพิ่งจะเปิดกิจการด้านโลจิสติกเมื่อปีที่แล้ว
ผมฝากบ้านสักอาทิตย์นะครับ คุณดาวเทอร์
เขายกแก้วกาแฟขึ้นจิบ มองแม่บ้านผู้เปรียบเสมือนญาติผู้ใหญ่ยืนประสานมืออยู่ใกล้ๆ ค่ะ คุณคริส
ถ้าแฟรงค์มา บอกเขาด้วยว่า ผมบินไปดูบริษัทที่เมืองไทย อาทิตย์หน้าถึงจะกลับ
ค่ะ เธอพยักหน้ารับ เมืองไทย ตอนฉันอยู่ที่โฮบิกส์ ฉันเองก็มีเพื่อนคนไทยที่แต่งงาน แล้วย้ายตามสามีมาอยู่ที่นั่นเหมือนกันนะคะ เธอยิ้มสวยน่ารักมากเลยค่ะ
คนไทยไม่ได้น่ารักแบบนั้นทุกคนหรอกนะครับ คุณดาวเทอร์
เขาเตือน อีกครั้งที่ห้วงคำนึงหวนระลึกถึงเหตุการณ์หนึ่งที่ยังคงติดค้างอยู่ภายในใจ ยิ่งเดินทางข้ามขอบฟ้าใกล้ประเทศเล็กๆ บนคาบสมุทรอินโดจีนเข้ามาเรื่อยๆ สมองก็คอยแต่จะวนเวียนคิดถึงเรื่องราวที่เพิ่งผ่านพ้นมาได้ไม่นานซ้ำไปซ้ำมาอยู่อย่างนั้น จนคริสโตเฟอร์ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า ดวงหน้านวลกระจ่างใสของใครคนหนึ่งจะมีอิทธิพลต่อสมองของเขาได้มากถึงขนาดนี้
ในเย็นวันฝนพรำคริสโตเฟอร์พบนักศึกษาสาวคนหนึ่งกำลังตั้งหน้าตั้งตาเดินจ้ำเอ้าไปตามทางเท้า โดยไม่สนว่าตนเองจะเปียกปอน เสื้อสีขาวชุ่มน้ำฝนแนบผิวกายจนแทบเป็นเนื้อเดียวกัน เรือนผมดำขลับเปียกลู่แนบกับศีรษะทุยได้รูป ทำให้สภาพของเธอในตอนนั้นดูไม่ต่างจากลูกนกตกมาจากรวงรัง ถูกน้ำฝนจนเปียกปอน วินาทีนั้นคริสโตเฟอร์จำได้ว่าเขาตัดสินใจบอกคนขับรถของคุณแพรทองให้หยุดรถเทียบตรงหน้าเธอ กระจกไฟฟ้าค่อยๆเลื่อนลง พาเอาละอองฝนเย็นเฉียบสาดเข้ามากระทบผิวหน้าเขา จะไปไหนล่ะ เขาถามออกไปด้วยภาษาอังกฤษสำเนียงชัดเจนตามประสาชาวยุโรปทั่วไป เธอหันมามองเขางงๆ คิ้วเรียวเข้มเหนือดวงตาคู่เรียว ในตาดำขลับขมวดเข้าหากันนิดๆแล้วคลายออกก็ยังนับว่าดีที่เธอไม่บุ้ยใบ้เป็นเชิงไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาพูด แล้วเดินหนีไปเหมือนคนไทยหลายคนที่เขาเคยพบ ฉันจะกลับบ้านค่ะ เธอตอบกลับมาด้วยภาษาอังกฤษสำเนียงชัดเจนไม่แพ้เจ้าของภาษา งั้นเหรอ ขึ้นมาสิ ผมจะไปส่ง
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเกรงใจ
ดวงหน้าเรียวเล็ก ดูแล้วน่าจะพอดีกับฝ่ามือทั้งสองข้างของเขาส่ายไปมาน้อยๆไม่ต้องเกรงใจหรอก ขึ้นมาเถอะ
ไม่ค่ะ ตัวฉันเปียกแล้ว เดี๋ยวรถหรูๆของคุณจะเลอะเทอะซะเปล่านะคะ คุณไปเถอะค่ะ
สิ้นคำพูดนั้น เธอก็ก้าวจากไป สิ่งเดียวที่คริสโตเฟอร์ทำได้ จึงเป็นเพียงการมองหญิงสาวเจ้าของร่างผอมบางก้าวห่างออกไปเรื่อยๆ ออกรถ เขาหันมาสั่งคนขับรถ ความหงุดหงิดก่อตัวขึ้นในใจอย่างไม่มีเหตุผล เพียงแค่ถูกหญิงสาวคนนั้นปฏิเสธความปรารถนาดีของเขา เสียงสัญญาณเตือนให้ผู้โดยสารคาดเข็มขัด ดึงคริสโตเฟอร์ออกจากเหตุการณ์นั้น เลื่อนสายตามองไปยังไฟแจ้งเตือนดับลง เบื้องนอกหน้าต่าง ปุ๋ยเมฆสีขาวขุ่นค่อยๆเลื่อนผ่านไป เผยให้เห็นตึกรานบ้านช่องสลับกับแท่งสี่เหลี่ยมดูเล็กจิ๋ว ไม่ต่างอะไรจากโมเดลจำลอง ก่อนจะค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วถูกแทนที่ด้วยพื้นที่กว้างเขียวขจี มีรันเวย์ตัดผ่าน ทันทีที่เขาก้าวเข้ามาภายในอาคารพักผู้โดยสารขาเข้าของสนามบินนานาชาติสุวรรณภูมิ เขาก็กวาดสายตาไปรอบๆอย่างต้องการมองหาใครคนหนึ่ง ริมฝีปากหยักงามได้รูปเผยยิ้มกว้างเมื่อพบหญิงวัยประมาณ40ต้นๆ ดวงหน้าบ่งเข้าความเป็นคนไทยเชื้อสายยุโรปแตะแต้มด้วยเครื่องสำอางแต่พองาม ส่งยิ้ม พร้อมกับโบกมือให้มาแต่ไกล
ทางนี้จ้า คริส
ทันทีที่เขาเข็นกระเป๋าเข้ามาใกล้ เธอก็โผล่เข้ามากอดเขาเอาไว้
ไม่ได้เจอกันตั้ง2 ปี หลานน้ายังเหมือนเดิมเลยนะเนี่ย แล้วทำไมแม่เราไม่มาด้วยล่ะจ๊ะ
คุณแพทเทอรีนาน้าสาวของเขาทักเป็นเชิงตัดพ้อต่อว่านิดๆที่ไม่เห็นพี่สาวมาด้วย ช่วงนี้แกะที่ฟาร์มเพิ่งจะตกลูกตัวใหม่นะครับ ก็เลยมาไม่ได้
พี่คริสตี้นี่ยังห่วงแกะมากกว่าจะอยากมาเยี่ยมน้าเหมือนเดิมเลยนะเนี่ย
ไม่หรอกครับนะ
แล้วนี่ไม่มีใครตามมาด้วยเหรอจ๊ะ
มองตาคุณแพทรีนาปราดเดียว คริสโตเฟอร์ก็พอจะรู้แล้วว่าน้าสาวปรารถนาจะให้เขาพาหลานสะใภ้คนใหม่มาเจรจาธุรกิจด้วยกันที่เมืองไทยบ้าง หากเมื่อเธอเห็นเขามาคนเดียว ก็คงพอจะรู้ว่าเขายังไม่มีใคร ด้วยเหตุผลเพียงข้อเดียวคือ เขายังไม่อาจทำใจเรื่องอาคาเซียได้นั่นเอง แล้วนะจะให้ผมพาใครมาด้วยเหรอครับ
<laughs> เปล่าหรอกจ้า นาว่าเรารีบไปกันเถอะนะจ้าคริสจะได้พักผ่อนด้วย คุณแพทริน่าพลิกข้อมือมองนาฬิกาเป็นการตัดบท แล้วพยักพเยิดให้คนขับรถวัยกลางคน ผมรองทรงสั้นสีดำ เริ่มแซมสีดอกเหล้า ยืนประสานมือรอรับคำสั่งอยู่ทางด้านหลังของคุณแพทริน่าให้เข้ามาเข็นกระเป๋าเดินทางของหลานชายไปที่รถ ก่อนจะเดินเข้ามาโอบเอวหลานชายเพียงคนเดียวให้เดินเคียงไปด้วยกัน เกือบ5 ปีแล้วที่คุณคริสติน่าไม่ได้มาเยี่ยมแผ่นดินแม่ ดังนั้นการที่หลานชายคนเดียวมาดูแลกิจการบริษัทขนส่งทางเรือปีละครั้งสองครั้ง จึงทำให้คุณแพทริน่าดีใจมาก ราวกับว่าพี่สาวของเธอเดินทางมาเมืองไทยด้วยตนเอง ประกอบกับเหตุผลที่ว่า เธอแต่งงานแต่ไม่สามารถมีลูกได้ เธอจึงทั้งรักและเอ็นดูหลานชายคนเดียวเหมือนลูก